สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหมยขาบ หรือแม่คะนิ้ง หรือน้ำค้างแข็งนะครับ เมืองไทยเราที่จะเกิดแม่คะนิ้งหรือเหมยขาบได้นี้ อุณหภูมิจะต้อง หนึ่งถึงสอง องศานะครับ หรือติดลบนะครับ ถึงจะเกิดแม่คะนิ้งแบบนี้ได้ เหมยขาบแบบนี้จะเกิดที่ทุ่งนาหรือที่โล่งๆนะครับ มันจะมีน้ำค้างแข็งตามยอดหญ้าหรือในกองฟางนะครับ ช่วงเช้าๆมันเย็นจัด เราก็จะได้เห็นเหมยขาบแม่คะนิ้งที่ขาวโพลนแบบนี้แหละครับ ที่จะเกิดเหมยขาบแบบนี้ได้ก็จะมีทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับ และภาคอีสานตอนบนบางส่วนนะครับ ที่มีแม่คะนิ้งได้ นี่เป็นลักษณะของเหมยขาบแม่คะนิ้งนะครับ น้ำค้างแข็งบนยอดหญ้านะครับ เหมยขาบแม่ขนิ้งนะครับ